อันนี้ปุ่นก็เดินนะได้ยินได้ยินอันนี้ปุ่นยังไงอะอันนี้ยังไงปุ่นอันนี้ยังไงปุ่นก็เดินปุ่นก็เดิน

ભી <coughs> જીવાય <coughs> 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 <coughs>